สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็คือวันนี้เฟิร์นก็จะมาให้ดู ครีมขมิ้น มันคนถามว่ามันช่วยอะไร ก็คือแพ็กเกจตอนนี้นะ ไม่ใช่แพ็กเกจนั่นแหละ ก็คือว่าที่เฟิร์นไปรับมานะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ไม่หรูไม่หราอะไรมากมาย คือเน้นคุณภาพ ข้างในก็จะมีตัว ครีมแล้วก็ตัว คู่มือการใช้นะคะ เหมือนเครื่องซักผ้าไดเรก อะไรอย่างนี้ เราก็จะมา นี่เป็นคู่มือ นี่แยกมาแล้ว ครีมคู่มือ นี่นะคะ ตัวคู่มือ คู่มือก็จะกางออกมาได้ตึ๊ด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  นี่ ก็คู่มือก็จะเป็น สมุนไพร ผลิตภัณฑ์สมุนไพร บำรุงรักษาปรับสภาพผิวสิวฝ้าและจุดด่างดำ นี่นะจ๊ะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็คือ มันก็จะมี นี่ ดู มีสรรพคุณ มี ข้อบ่งบอกนะคะ คือสรรพคุณก็คือรักษาฝ้า นี่นะ นี่ ไปเปิดดูกันได้ สรรพคุณ รักษาฝ้าสิวหมองอะไรพวกนี้ ปรับสภาพผิว ปรับสมดุล ลดความมัน เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่หน้า สิวอักเสบ สิวเสี้ยน กระชับรูขุมขน ลดรอยเหี่ยวย่น แล้วก็เน้น ครีมสมุนไพรตัวนี้ ไม่มีการผสมสารเคมีใดๆ จึงไม่มีอันตรายแก่ผู้ที่มีสภาพผิวหน้า อ่อนโยนและปลอดภัย 100% เห็นไหม นี่ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ 100% นี่ตรงนี้เลย นะ ใครได้แล้วก็ไปอ่าน แล้วก็ที่สำคัญคือ นี่ข้อแนะนำในการใช้นะจ๊ะ ข้อแนะนำ ซึ่งเขาแนะนำเรามา เราจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ไม่ผิดอะไร ปากแห้ง นี่ ค้นคว้าโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง สินค้า มีคุณภาพ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน นะจ๊ะ ซึ่ง ราคาเท่าไหร่นะหรือ ราคา 1 ตลับ 200 บาท ถ้วนนะคะ 200 บาทถ้วน ก็คือใช้แล้ว หน้าดี เดี๋ยวจะมีรีวิว ก็คือที่รีวิวไปว่า เป็น ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆ แล้วก็ดูหน้า คือทางบ้านอะ พูดง่ายๆคือ บ้านอะที่บ้านอะใช้กันเกือบทุกคน ไอ้พวกเนี้ยคือของใหม่นะที่มี แต่เนี่ย อ่ะได้ละ2อันละกันนะ นี่คือสิ่งที่ บ้านใช้นะคะ คือถ้าไม่ดีจริงไม่ใช้ แล้วก็ถ้าแพ้ก็คือ ไม่กล้าเอามาบอกต่อ หน้าคงจะพัง แต่นี่ให้ดูหน้า เดี๋ยวยกให้ดู นี่นะ ยกให้ดู นี่หน้าเฟิร์นไม่มีสิวก็จะมีแต่คือ พวก ขี้แมงวันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนตรงเนี้ย มันเป็น เหมือนเป็นผื่นหรือเป็นผดหรือเป็นอะไรสักอย่างที่ คือมันไม่ใช่สิว ถ้าสิวบีบแล้วมันต้องมีหัวหรืออะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ มันไม่ใช่อ่ะ นะ ก็คือช่างมันไป ก็ที่เหลือก็คือนี่ แล้วก็นี่จะมีตรงนี้ ที่สิวเพิ่งจะมาขึ้น แต่เฟิร์นทาครีมไปได้แล้ว2วัน เห็นปะ เห็นปะ มันก็เลยยุบไปแล้ว เหลือแต่รอยแดงๆ แล้วก็ขอแนะนำว่าถ้าเป็นสิวนะ ถ้ามันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนว่าหัวสิวแล้วอะขาวๆอะ ให้บีบ เอาแต่สะกิด ใช้คำว่าบีบดูนะ ใช้คำว่าสะกิดเอาแต่หัวสิวออก ก็คือเอาสิ่งที่มันขาวๆที่มันเป็นหนองเป็นหัวสิวออกแค่นั้นพอ ไม่ต้องบีบให้ถึงขั้นเลือดไหลหรืออะไร แล้วก็คือเอาครีมตัวเนี้ยป้าย นี่สังเกตได้หมดแล้วเห็นปะ ป้าย เอาไว้ อันนี้เพิ่งแกะใหม่ อันนี้ยังมีเห็นไหม นี่ก็หมดแล้ว แล้วก็ตลับครีมมาใส่อย่างอื่นแล้วด้วย อันนี้ก็กำลังจะหมดเห็นไหม คือใช้จริงอะไรจริงนะจ๊ะ ตัวครีมก็จะมีสีเหลือง เหลือง เหลืองโรดกลิ้นทำไม สีเหลือง อย่างนี้ นี่คืออันใหม่ สีเหลือง ครีมสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้ เพราะว่า ของเฟิร์นก็แช่ ทั้งที่เปิดใช้แล้วและยังไม่เปิดใช้นะ อะ ยังไงก็มาบอกกัน นี่คือบางคนถามว่าช่วยอะไรได้บ้าง หน้าคล้ำ หน้าอะไรก็ช่วยได้ หน้าเป็นสิวก็ช่วยได้ แล้วก็ อย่างเฟิร์นเนี่ยหน้าไม่มีสิว แต่คือหน้าหมองคล้ำก็ช่วยได้ ทาแป้ง พอใช้แล้วทาแป้งน่าจะติดแป้ง ทาแป้งแล้วน่าจะติดแป้งมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาบอกต่อไป 200 บาทเท่านั้นนะ ก็ คลิปนี้มาแค่นี้ ส่วนโปรโมชั่นดีๆที่ จัดให้เดี๋ยวจะมาบอกกันนะ ก็ขอบคุณนะคะที่เสียสละมาชม ไปแล้ว ก็คือเดี๋ยวจะแท็กไว้ไปที่ โซเชียลอันเก่าด้วย เพราะว่าอันนี้เฟิร์นเปลี่ยนโซเชียลใหม่ นะคะ เพราะว่ากลัวคนที่โซเชียลเก่าจะไม่รู้ ลูกค้าจะไม่รู้นะ ยังไงก็ทักไลน์มาได้ ID Line baifern.pb นะคะ แอดไปนะ ไปถาม ไปสอบถามไปอะไรกันได้ ไปปรึกษาได้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย